I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หัวใจหงส์แดงทากิซึ้งไม่มีวันลืมความสุขที่เล่นให้กับลิเวอร์พูล ช่วงเวลาสุดวิเศษ ทาคุมิ มินามิโนะนะครับสตาร์เลือดซามูไรกล่าวขอบคุณลิเวอร์พูลและแฟนบอลทุกคนให้การสนับสนุนและหนุนหลังเขามาตลอดช่วง 2 ปีครึ่งที่อยู่ในแอนฟิลด์และจะไม่มีวันลืมสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอน ทาคุมิ มินามิโนะนะครับกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นเปิดใจตนจะไม่มีวันลืมแรงสนับสนุนของลิเวอร์พูลและแฟนบอลของหงส์แดงในช่วงระยะเวลาที่เล่นในถิ่นแอนฟิลด์หลังนักเตะอำลาทีมไปค้าแข่งกับ RS โมนาโกสตาร์ลูกหนังแดนประดิบนะครับย้ายจากเดอะเรดไปเล่นกับโมนาโกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งเป็นการจบช่วงเวลา 2 ปีครึ่งที่ทั้งทุกข์และสุขไปกับลิเวอร์พูล ทาคีนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ลงสนามมากนักแต่เขาก็ถือเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จเมื่อได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยังเป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญในการนำทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพและคาราบาวคัพอีกด้วย มินามิโนะครับซึ่งลงเล่น 55 เกมให้กับหงส์แดงและยิงไปทั้งสิ้น 14 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ได้เปิดใจหลังต้องอำลาถิ่นสโมสรลิเวอร์พูลว่า ถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านผมมีความสุขมากๆตอนที่ได้ย้ายมาอยู่กับครอบครัวลิเวอร์พูลเมื่อ 2 ปีครึ่ง แต่เวลาของผมมันจบลงแล้วผมมีช่วงเวลาที่สุดแสนวิเศษและผมจะไม่มีวันลืมแรงสนับสนุนที่ผมได้รับจากพวกคุณทุกคนที่แอนฟิลด์ผมขออวยพรให้ทุกคนโชคดีไซโยนาระลาก่อนคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายจากทาคิมินามิโนะกล่าว ส่วนทางชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ขอให้คุณโชคดีนะครับสำหรับทาคุมิมินามิโนะจะไม่เคยลืมเลยนะครับว่าคุณคือตำนานและขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่ที่คุณได้เดินนะครับ คุณจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไปทาคุมิมินามิโนะ ลิเวอร์พูลควักอีกก้อนไหมบาเยิร์นมิวนิกสอขายนาบรีให้เสียบแทนซาลา เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับสื่อของเมืองเบียร์เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลสบโอกาสได้แชร์นาสบรีปีกทีมชาติเยอรมันไปเป็นตัวแทนของโมซาลาเนื่องจากนักเตะยังไม่ยอมต่อสัญญาชั่วโมงใหม่และส่อโดนขายทิ้งทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้ บาเยิร์นมิวนิกนะครับกำลังประสบปัญหาการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนาสบรีอดีตปีกทีมของอาร์เซนอลซึ่งเหลือสัญญากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอีกแค่ปีเดียวและเจ้าตัวยังนิ่งเฉยทั้งที่แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันพยายามต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขาอย่างชัดเจน คิกเกอร์นะครับสื่อในเยอรมันเปิดเผยเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนว่านาสบรีซึ่งสามารถเล่นเป็นปีกขวาได้เช่นเดียวกับซาร่าซึ่งไม่น่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลที่เหลืออีกแค่ปีเดียวเช่นเดียวกันซึ่งน่าจะมีจุดอิ่มตัวในการค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกเนื่องจากได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2020 อีกด้วยนั่นอาจจะหวังอำลาสังเวียนแข้งอลิอันซ์อารีนาเพื่อไปมองหาความท้าทายใหม่ๆและมีผลงานตะบันประตูได้ 64 ประตูจากการลงเล่น 171 นัด สื่อดอยส์นะครับเสริมว่าหากนาบรี้คิดรอให้หมดสัญญาเพื่อหวังย้ายฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าบาเยิร์นจะแก้เผ็ดเขาด้วยการจับนักเตะแช่แข็งอยู่บนอัฒจันทร์เนื่องจากหวังที่จะขายเขาในทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อไปรับทรัพย์แทนการเสียตัวไปแบบฟรีๆ ต่อประเด็นค่าตัวเสือใต้ที่ฉุดปีกที่มีอายุครบ 27 ปีในเดือนหน้ามาจากเบรเมนในราคา 8 ล้านยูโรราว 298 ล้านบาทเมื่อปี 2017 จึงน่าจะทำกำไรได้มากโขหากตัดสินใจขายเขาทิ้งณตอนนี้แต่ถึงกระนั้นก็เป็นที่เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสได้นาสบี้ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนักเนื่องจากพวกเขาปล่อยซาดิโอมาเน่ให้ย้ายไปค้าแข้งในทีมดังของลีกเมืองไส้กรอกจึงน่าจะได้รับผลตอบแทนที่กลับมาหากเจอร์เก้นคล็อปสนใจจะเซ็นสัญญากับอดีตขุนพลทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งติดทีมชาติเยอรมันไปแล้ว 34 นัดให้ย้ายมาเป็นทายาทของดาวยิงทีมชาติอียิปต์นะครับ เจอราร์ดบัมเฮลลุยส์ ซัวเรสเมินวิลล่าจอเซนทีมดังในอาร์เจนตินา สองเขาอกหักสตีเวนเจอราร์ดนะครับกุนซือของทีมแอสตันวิลล่าสอเขาอกหักพลาดได้ตัวหลุยส์ ซัวเรสอดีตหัวหอกเพื่อนร่วมทีมของลิเวอร์พูลมาเสริมทัพซะแล้วนะครับหลังมีรายงานข่าวแจ้งมาว่าดาวยิงทีมของแอตเลติโกมาดริดกำลังจะลงเอยกับสโมสรของลีกอาร์เจนตินา เจอราร์ดนะครับตกเป็นข่าวสนใจหวังได้ตัวหลุยส์ ซัวเรสกลับมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อช่วยทีมสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าล่าประตูโดยก่อนหน้านี้อดีตกัปตันทีมหงส์แดงจุดฟิลิเป้กุนโยเพื่อนเก่าในรั้วแอนฟิลด์มาจากบาร์เซโลนาได้เป็นที่รู้แล้วอย่างไรก็ดีล่าสุดเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนมุนโดดาปอร์ติโวสื่อชื่อดังของสเปนรายงานมาว่าหลุยส์ ซัวเรสกำลังจะย้ายกลับไปค้าแข้งในอเมริกาใต้อีกรอบนับตั้งแต่ที่ลงเล่นกับนาซิอองนาวทีมในบ้านเกิดเป็นสโมสรสุดท้ายในปี 2006 โดยเขามีแผนเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูล ทั้งนี้หลุยส์ ซัวเรสเคยลงเล่นร่วมกับเจอราร์ดภายในทีมลิเวอร์พูลรวมทั้งหมด 95 นัดในระหว่างปี 2011 ถึง 2014 รวมแล้วเขารับใช้หงส์แดงไป 110 นัดยิงได้ถึง 69 ประตูหลังย้ายมาจากอาจากอัมสเตอร์ดัมโดยปัจจุบันดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยกำลังพักผ่อนอยู่ที่อีปิซ่าร่วมกับเพื่อนสนิทอย่างเลโอเนลเมสซี่และเชสฟาบิกัสทางด้านสตีวีจีนะครับถึงขณะนี้เสริมทัพให้กับแอสตันวิลล่าได้แล้ว 4 รายทั้งบูบากากามาร่ากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากมาร์เซยแบบไม่มีค่าตัวเนื่องจากหมดสัญญาดิโก้คาร์ลอสเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมของเซบีย่าเจ้าของค่าตัว 26 ล้านปอนด์ราว 1,123 ล้านบาทรวมทั้งเซ็นสัญญาอย่างถาวรกับคูติโยและโรบินโอเซนนายทวารทีมโรมา เดอะค็อปใจแป้วเผยท่าที FHG กรณีสัญญาฉบับใหม่ของโมเมดซาลาห์กับลิเวอร์พูลเส้นทางในอนาคตของโมเมดซาลาห์กับสโมสรลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่คลุมเครือท่ามกลางความไม่แน่นอนในสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงท่าทีของแวร์เวสปอร์ตกรุ๊ปหรือ FHG ในฐานะกลุ่มทุนเจ้าของสโมสร สัญญาฉบับปัจจุบันของสตาร์ดังในวัย 30 ปีกับหงส์แดงกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นี้ และยังไม่มีความคืบหน้าในสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดนั่นหมายความว่าแข้งทีมชาติอียิปต์จะสามารถก้าวออกจากถิ่นแอนฟิลด์แบบไร้ค่าตัวในอีก 12 เดือนข้างหน้า โดยรายงานล่าสุดจากเดอะมิเรอร์ชี้ว่าแม้บอร์ดบริหารของหงส์แดงจะทำงานกันอย่างหนักเพื่อโน้มน้าวจิตใจให้ซาร่าอยู่ยงกับเลดเมชชีนต่อไป แต่ทางด้าน FSG แสดงท่าทีไม่ต้องการที่จะทำลายโครงสร้างเพดานค่าเหนื่อยของทีมแต่อย่างใดแม้จะเป็นเงื่อนไขเดียวที่จะทำให้ซาร่ายอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาก็ตามนะครับ อย่างไรก็ตามซาร่าได้ให้สัมภาษณ์ชัดเจนก่อนหน้านี้นะว่าเขาจะยังคงเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้า ปิดประตูการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ทีมเพิ่งปล่อยตัวซาดิโอ มาเน่สู่บาเยิร์นมิวนิกและทาคุมิ มินามิโนะสู่โมนาโกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 30 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ